กวางก็จะพามาดูไอเดียการจัดห้องใหม่ของกวางกันค่ะ ก็ไม่รู้ว่าจะไปสุดตรงไหน ก่อนหน้านี้ก็ได้ทำการเปลี่ยนพื้นใหม่ เปลี่ยนตู้เสื้อผ้าใหม่ แล้วก็เตรียมเปลี่ยนเตียงใหม่ด้วยนะคะ ห้องที่กวางอยู่ก็จะเป็นห้องนอนเล็กๆค่ะ คือความฝันอยากมีบ้านมินิมอลไง แต่ของตัวเองก็คือมินิมาร์ทกวางก็ได้ทำการสั่งเตียงใหม่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ ก่อนหน้านี้นอนเตียงสามฟุตค่ะ ตอนนี้ก็ขยายมา สามจุดห้า แล้ว ตอนแรกห้องนอนกวางก็ไม่ค่อยคุมโทนเท่าไหร่นะคะ ตอนนี้ก็คือเปลี่ยนเป็นเน้นเฟอร์นิเจอร์สีขาวค่ะ แล้วสิ่งที่กวางจะหาทำเพิ่มคือการออกแบบสั่งทำตู้ใหม่ค่ะ คือของเดิมที่มีอยู่มันก็ไม่พอดีกันนะคะกวางก็เลยออกแบบตู้ใหม่สั่งทำตามขนาดที่กวางอยากได้นะคะ ก็รอของประมาณ สอง อาทิตย์กว่าค่ะ ที่ร้านก็บริการส่งฟรีนะคะ กวางก็สั่งทำจากร้านนี้เลยค่ะ จริงๆคลิปนี้ก็ตั้งแต่ปีที่แล้วนะคะ กวางก็ตัดมาให้ดูกันค่ะ ก็ให้พี่เขาวางไว้หน้าห้องแบบนี้เลย ถามว่าตรงปกตรงแบบไหมก็ถือว่าโอเคเลยนะ ตู้เล็กกวางได้ราคา สามพันห้าร้อย นะคะ ตู้ใหญ่ก็ ห้าพันห้าร้อย ค่ะอ่าขอไปทำการเคลียร์มุมสักหน่อยนะคะ ก็จะเอามุมนี้ออกจ้า ภายในบ้านของกวางก็ไม่เน้น built-in นะคะ แต่เวลาจะสั่งตู้สั่งอะไรก็ต้องเช็คขนาดดีๆตอนแรกคิดว่าขนาดที่สั่งทำจะไม่ใหญ่ไง แต่พอมาถึงก็คือใหญ่อยู่นะ ห้องนอนก็คือไม่มีที่จะเดินแล้ว แต่ก็คือสั่งของไม่หยุดตู้ก็ค่อนข้างหนักเอาเรื่องเหมือนกันค่ะ เนื่องจากกวางจะเอาไว้มุมเดียวกับตู้เสื้อผ้านะคะ ตู้เสื้อผ้าขนาดความสูงก็สูงสองเมตรสี่สิบเลยค่ะ กวางก็เลยแบ่งตู้เป็น สอง ขนาดนะคะทำ feel คล้ายๆ built-in แต่ก็ไม่ใช่ค่ะ ตู้เสื้อผ้าก็ค่อนข้างใหญ่แล้วหนักมากก็ต้องช่วยกันดันนะคะ ให้มันเข้าล็อก ตอนแรกก็ไม่รู้หรอกว่ามันจะ work ไหมที่สั่งทำมาแบบนี้ แต่ด้วยความมี skill ออกแบบไง มันก็น่าจะเป็นไปอย่างที่คิดแหละ นี่ขนาดซื้อตู้เสื้อผ้าตู้ใหญ่มาก็คือยังไม่พอใส่ สั่งทำตู้นี้มาเพิ่มก็ยังไม่พอค่ะ ตอนนี้กวางก็มีเสื้อผ้าประมาณ สี่ห้า ตู้แล้วนะคะ ถ้าถามว่าพอใส่อยู่ไหมก็ยังไม่พออีกค่ะทุกคน คือแบบไม่อยากจะรีวิวห้องเสื้อผ้าเลย คือแบบมันเยอะมากอะมันท้อ อ่ะมาสู้ชีวิตกันต่อค่ะ คือแบบพอเข้าล็อกปุ๊บก็คือมันดีกว่าที่คิดอะทุกคน คือแบบชอบอะถึงแม้จะสั่งทำแยกตู้มามันก็คือเนียนนะ ไม่เป็นรอยต่อเท่าไหร่ ถ้าใครอยากสั่งทำเฟอร์นิเจอร์ก็คำนวณขนาดห้องตัวเองดีๆนะคะ ถ้าถามว่าจะหยุดแต่งบ้านแต่งห้องตอนไหนก็ยังไม่รู้เลยค่ะ เพราะว่าไปสุดทุกรอบ กวางก็คิดว่าการที่มีห้องสวยๆบ้านสวยๆก็ทำให้เรามีความสุขได้ค่ะ ดังนั้นก็หาทำต่อไปจ้า